สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาดูกันที่โปรแกรมการแข่งขัน ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ซึ่งจะลงแข่งขันกันในสัปดาห์ที่ สามสิบเอ็ด นะคะ คืนวันอังคารที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นิวคาสเซิลยูไนเต็ดลงสนามพบเอเวอร์ตันในเวลา หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที และเวลาเดียวกัน นอตติงแฮมฟอเรสต์พบกับฟูแล่ม ส่วน หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ เบอร์ลี่พบกับวูฟแฮมตันและบอร์นมัธพบกับคริสตัลพาเลซจากนั้น สองนาฬิกาสิบห้านาทีเป็นคิวของเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่จะลงสนามพบกับสเปอร์ส คืนวันพุธที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เบรนท์ฟอร์ดพบกับไบรตันในเวลา หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ และเวลาเดียวกันค่ะ อาร์เซน่อลจะเปิดบ้านพบกับลูตันทาวน์ ส่วนคู่ สองนาฬิกายี่สิบห้านาที แมนเชสเตอร์ซิตี้พบแอสตันวิลล่า คืนวันพฤหัสบดีที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองคู่ที่ลงทำการแข่งขันนะคะ ลิเวอร์พูลพบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในเวลา หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที และเชลซีพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลา สองนาฬิกายี่สิบห้านาที ทางนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ